96.5 เกาะติดเลือกตั้งผู้ว่ากำหนดอนาคตกทม.
ค่ะสวัสดีค่ะคุณจำรัสคะ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหนึกว่าจะไม่เข้ารายการให้ซะแล้วนะคะเอาเชิญเลยเกริ่นให้ก่อนนะคะนโยบายหลายๆอย่างนี่เป็นยังไงคะจะได้ทำเหรอคะคือดูแล้วหลายๆคนบอกว่าขนาดนะคะรัฐบาลยังไม่กล้าให้เลยนะเบี้ยยังชีพคนชรา5,000เนี่ย
โอ้โหเป็นแฟนรายการประจำเลย ครับผม คืออย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาโดนระเบิดปรมาณูนะครับแล้วก็
ค่ะ
แพ้สงครามโลกนะครับสึนามิก็มาหลายรอบนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขารักประชาชนเขาให้ผู้สูงอายุเนี่ยเดือนละ 70,000 บาท เพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็คือความมีเหตุมีผล
อืม ค่ะ
คุณมีเหตุผลอะไรที่จะให้ผู้สูงอายุ500 บาท นะครับเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยขนาดวัยรุ่นเงินเดือน10,000 20,000ยังไม่พอใช้เลย
ค่ะ
คนชราเนี่ยเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาล เดี๋ยวต้องเวลานั่งรถก็ต้องนั่งรถเมล์บางทีก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
บางคนยังเก็บเงินอีกใช่ไหมอืม
แล้วลูกหลานบางคนก็ เลี้ยงตัวเองก็ไม่รอดอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเศรษฐกิจพอเพียงแปลว่าพอประมาณมีเหตุผล
ค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้แสดงว่าไม่มีเหตุผลไม่พอประมาณนะครับ ประเทศเราเนี่ยที่โกงกันไป 30-40% เนี่ย เอามาให้ผู้สูงอายุตอบแทนบุญคุณบรรพบุรุษของเรา
อืม ค่ะ
ทำอย่างนี้ถือว่าเป็นการเนรคุณต่อพระบรรพบุรุษนะผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ
ค่ะ คุณจำรัสก็เลยมองว่าจำนวนนี้ไม่ได้ถือว่ามากเลยนะคะ
ไม่มากเลยครับต่างประเทศเนเธอร์แลนด์ให้
ค่ะ
50,000 น่ะ
อืมค่ะ
แล้วญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเขาไม่มีอะไรประเทศเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ
ค่ะ
แต่บ้านเมืองเราคนไม่รักกันไม่รักไม่ดูแลคุณภาพชีวิต
ค่ะ
นะครับเราถึงได้แบ่งฝ่ายแบ่งสีกันแบบนี้ครับเพราะเราไม่ดูแลซึ่งกันและกันไม่จริงใจต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างมันโกงไม่ได้อะถ้าหากว่า 5,000 เนี่ยใช่ไหมก็เซ็นรับไป 5,000 ไม่เหมือนสร้างถนนสร้างโครงการร้อยล้านพันล้านอ่ะ มันเลยไม่มีคนสนใจคุณ มันได้แน่นอนครับเมื่อก่อนโครงการหลายๆอย่าง
ค่ะ อืม
ฝ่ายรัฐบาลบอกทำได้ฝ่ายค้านบอกทำไม่ได้ แล้วทำได้ไหมครับเหมือนอย่างโครงการ
ค่ะ
หมู่บ้าน หมู่บ้านเนี่ยจริงๆเนี่ยผมเคยไปเรียกร้องรัฐบาลชวนว่า ให้กู้ประกอบอาชีพ 15,000 แล้วก็ใช้หนี้นอกระบบ 20,000 เมื่อปี 42 คุณชวนไม่ให้ใช้หนี้นอกระบบแต่ให้ 15,000 มาประกอบอาชีพ และหลังจากนั้นคุณทักษิณก็เอา 15,000 เนี่ยมาทำกองทุนหมู่บ้านเพราะว่าผมอยู่พลังธรรมมา อยู่การเมืองมานานแต่ว่าไม่ได้เป็นสสไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเท่านั้นเอง
ค่ะ อืมค่ะ
ผมติดตามผมเนี่ยอย่างนี้นอกระบบเนี่ยเขาบอก คุณกรณ์บอกเนี่ยฝ่ายตรงข้ามบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอกผมไปเรียกร้องตั้งแต่วันที่13มกราคม52วันที่1ถึง30ธันวาก็มาลงทะเบียน ที่บ้านผมเนี่ยมาลงทะเบียนที่หน้ากระทรวงการคลังแล้วก็ลงทะเบียน ที่ธนาคารทั่วประเทศปรากฏว่าไปเจรจากับคุณอภิสิทธิ์คุณกรณ์รอบที่2คุณกรณ์บอกว่าเนี่ยขอบคุณอาจารย์จำรัสมากนะเพราะว่า หนี้นอกระบบที่กู้ไปเนี่ย ก็ เป็นไม่มีหนี้เสียเลยผมบอกจะไปเสียได้ไงอ่ะ20%เขายังมีใช้หนี้เลย แล้วนับภาษาอะไรร้อยละบาท
ค่ะ
อันนี้คือมันเป็นความจริงที่ผมทำเนี่ยนะ
คุณ ค่ะ
คืออย่างผู้สูงอายุเนี่ยผมเคยไปเรียกร้องรัฐบาลคุณชวน 2,000 คุณชวนให้ 500 ให้
ค่ะ คุณจำรัสเขาเอาสภาวะปัจจุบันถ้าได้เป็นอันนั้นไม่เป็นไรในอดีตช่างมันนะคะแต่ถ้าได้เป็นเนี่ยดูการเงินของกทมแล้วเนี่ยจะสามารถที่จะเป็นแหล่งเงินให้กับ
ใช่จ้ะ
คนระดับล่างจนถึงระดับคนชั้นกลาง SME ทั้งหลายเนี่ยเอามาใช้เพื่อแก้ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจได้เหรอคะจะมีแหล่งช่องทางยังไงอะคะ
คือคนเราเนี่ยนะฮะคนเราเนี่ย
อืม
มันอยู่ที่ความคิด อยู่ที่จินตนาการแล้วก็อยู่ที่การกระทำอยู่ที่ความพยายามผมเป็นนักต่อรองนะครับผมเป็นนักเรียกร้องต่อสู้นะครับที่ผ่านมาเนี่ย25 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมอะไรที่ว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยยังผมไปเรียกร้องเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยผมโดนจับนะ ติดคุกไปคืนหนึ่งเขาหาว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มีนโยบายพอไปเรียกร้องเนี่ยผมบอกอย่างนี้เขาไปเรียกร้องให้ยุบสภาให้ลาออกเนี่ยผมว่ายากกว่านะ แต่เราไปเรียกร้องไม่ให้ยึดบ้านยึดที่ไม่ให้ยึดรถน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ให้ใช้หนี้นอกระบบอ่ะผมว่าง่ายกว่าซะอีก
ค่ะ ค่ะ
ในที่สุดผมก็ทำสำเร็จน่ะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วพอขึ้นศาลเอ้าเสร็จแล้วมันก็ได้แล้วเนี่ยโอ้โหฟ้องอยู่ดีๆมากลั่นแกล้งกันอะไรกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำได้แต่ว่าอีกคนบอกทำไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเขาไม่กล้าตัดสินใจ
อืม
สองเขาไม่รู้ข้อเท็จจริง บ้านเมืองเรานะครับ ถ้าหากว่าเราดูแลคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุก็ดีหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยผมจะให้กู้เลยครับ
ค่ะ
200,000 ถึง 200,000 โดยไม่มีดอกเบี้ยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
อันนี้ดูกฎหมายหรือยังคะว่าอยู่ภายใต้ที่ผู้ว่ากทมมีอำนาจทำให้ได้ด้วยเนี่ยค่ะ
เอาเงินกทมมันก็มีอยู่แล้วไง
ค่ะ
ใช่ไหมมันแล้วแต่ว่าเราจะไปบริหารด้านไหนอ่ะ ใช่ไหมล่ะคืออย่างน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถจะทำไปได้บางส่วนตามนโยบายอย่างเช่นเริ่มต้นเนี่ยผมจะให้อบรมปรัชญาบ้านโรงเรียนวัดจะให้อบรมปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
เราก็จะคัดเลือกหัวหน้าครอบครัวหรือว่า ชุมชนมาอบรมปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง5วันเพื่อนำไปบริหารจัดการในครอบครัวนำไปบริหารจัดการธุรกิจเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ต้องไปทำไร่ทำนาทำสวนนะครับ
ค่ะ
ธนาคารกรุงเทพก็ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบริหาร การบินไทยหรือแม้แต่ประเทศต่างๆทั่วโลก100 กว่าประเทศก็ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปบริหารจัดการซึ่งเรื่องนี้เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกนายโคฟี่อนันต์เคยมามอบรางวัลให้พระเจ้าอยู่หัวของเราเมื่อปี 2549 แล้วก็ชื่นชมปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่เป็นสุดยอดในการพัฒนาคนและเป็นปรัชญาที่ใช้แก้ปัญหาความยากจนเรามาลงทุนสร้างคนนะฮะประเทศไทยเรากำลังเป็นประเทศพัฒนาถ้าเราสร้างคนสำเร็จนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสำเร็จหมดบ้านเมืองเรามีพร้อมครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวมีทรัพยากรทุกสิ่งทุกอย่างประเทศญี่ปุ่นประเทศสิงคโปร์เขาไม่มีอะไรครับ
ค่ะ
แต่เขาดูแลประชาชนเขารักประชาชนครับ
ค่ะเอาละค่ะ
เขาไม่ได้มารักพวกพ้องเขาไม่ได้มาคนรวยเยอะๆเงินเยอะๆเรียนสูงๆเยอะๆไม่ได้แปลว่ามีปัญญาเยอะไม่ใช่ว่า
ค่ะ เอาละค่ะ ค่ะคุณจำรัสคะ ขออภัยนะคะพอดีวันนี้ เข้าสายช้าไปนิดนึงเวลาก็หมดแล้วนะคะหมดโควต้าแล้วจริงๆกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะขอให้โชคดีค่ะ
ครับขอบพระคุณเช่นเดียวกันครับขอบคุณพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ลากันเลยนะคะดิฉันก็ไม่มีเวลาพูดแล้วค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ